สวัสดีครับสวัสดีครับชาวยูทูบทุกท่านสวัสดีคนติดตามครับตอนนี้ในช่องเบนซ์ซาวด์และจอละเอียดนะครับผมวันนี้มี ตู้นะครับของมาใหม่เสียงกลางนะครับอเมซอนนะครับเบิร์นอเมซอนนะครับอเมซอนฮอนโรดนะครับฮอนโรดนะครับ ฮอนโรดนะครับแหลมใส่เป็นตองแปรก็ได้750ก็ได้คอมซีซีคอม50ได้เบิดนะครับ เป็นฮอนโรด12 นิ้วนะครับผมตู้ยอดฮิตนะครับตู้ยอดฮิตนะครับผม สภาพ 98% นะครับผมบอกเลยเบิ่งสภาพก่อนนะครับเบิ่งสภาพก่อนเดี๋ยวบอกราคานะครับเดี๋ยวบอกราคา เบิ่งสภาพนะครับ ปาบนะครับ4ใบนะครับ เบิ่งสภาพนะเพจด้านหลังนะครับ มีเพจด้านหลังของรีดนะครับครบนะครับผม ให้เบิ่งสภาพนะครับ ถ้าเป็นใส่ตะแกรงปั๊มนี่โอ้ยแก้วเลยครับผมตะแกรงปั๊มกับอู้แพงนะครับตะแกรงปั๊มกับ1,000 กว่าบาทนะครับตะแกรงปั๊ม อันนี้เป็นตะแกรงตัดธรรมดาเนาะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวผมไปเบิ่งอ้อม บอกเบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวสิบอกราคานะครับ สภาพ 90% นะครับบอกตัวบริออก5 นาทีนะครับ นี่นะครับผม อ่ะตัวนี้ผมตั้งไว้ราคาเหมานะครับ4ใบ4ใบอยู่4ใบอยู่ใบละตกใบละ1,500นะครับ ราคาเหมานะครับราคาเหมานะครับ4ใบกับ6,000นะครับ4ใบ6,000ถ้าแยกนะครับแยกนี่ใบละ1,700นะครับผม แยกใบละ1,700นะครับผมถ้าเหมาก็ได้อีกราคาหนึ่งเนาะครับเนาะ ต้องเข้าใจนะครับราคาเหมากับราคาแยกนะครับผม ตัวเมซอนเขาจะเตือนอยู่ใบละ 3,800 ถึง 4,000นะครับประมาณนั้นเลยนะครับผมบอกเลย ถือว่าแพงมานะเมซอนนี่ครับมันดังดีนะครับผม เดี๋ยวผมพาเบิงด้านในจอลึกด้านในนะครับ ด้านในนะครับผม ตู้ใดบ่มีน็อตตู้นี้บ่ ครับเดี๋ยวผมเตรียมน็อตมาอยู่ครับมือนี้ ก็คือบีวี ง่าย จับกล่องเลยนะครับ จับกล่องนะมึงน็อตตัวเด้อ จับกล่องนะครับจับกล่อง นะครับ ปาบ ตู้สภาพไม่ไหม้เลยนะครับบ่เคยได้คอยแกะนะครับเนี่ย ด้านในนะครับ เป็นห้อนโหลดนะครับเป็นห้อนโหลดใส่ดอกด้านนี้นะครับเป็นห้อนโหลด เป็นห้อนโหลดนะครับ ใส่ดอกด้านนี้นะครับ เนี่ยแปะลงไปเนาะฮอนโหลดนะครับ เขาชื่อเรียกว่าอเมซอนนะครับผมอเมซอนนี่ด้านหน้ามันนะครับนี่ด้านหน้ามัน เบิ้งนะครับ เบิ้งควบคู่ไป ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับผม นี่ครับอเมซอนนะครับผมเอิ้นอเมซอนนะครับอเมซอนนะครับกะ เมาส์สี่ใบ เหมา4ใบนะครับกะตก 6,000 นะครับถือใบละ1,500เนาะ ถ้าแยกคุ้มขายใบละ1,700นะครับถ้าแยกนี่ผมบอกเลยนะครับถ้าแยกนี่ มานี่นะครับ มันมีชุดแขนนะครับนี่ตามสภาพนี่เนาะ เนี่ยมันมีชุดแขน เขาใหญ่ด้วยนะครับตู้บ่ค่อยได้แกะนะครับผมบอกเลย ตู้บ่ค่อยได้แกะยังมากมายเลยตู้เพิ่นนะครับ อันนี้สีกวนนะครับ กับประมาณนี้นะครับเสียงกลางมีอยู่4ใบนะครับมีอยู่4ใบ เสียงกลางมีอยู่4ใบนะครับผม เสียงกลางมีอยู่4ใบนะครับสภาพนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เอาไปกับไส้ตะดอกนะครับผมบอกเลยเพจด้านหลังยังต่อให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ด้านเทิงนะครับ สวยจริงนะผมบอกเลยว่าสวยจริงนะครับโดยตู้มาแต่ละรอบนี่ผมบอกเลยนะครับ กะคือบางทีผมขายตามสภาพนะครับตามสภาพด้วยนะครับผม ตามสภาพน้ำตู้นะครับผม แต่ว่านี่สภาพสวยจริงนะผมบอกเลย สวย ไม่ดีๆนะครับไม่อัด15 มิลนะครับ ตาภูเขานะครับผม นะครับผมอันนี้คือประมาณนี้นะครับBV นะครับ8ใบนะครับ หาส่งมืออื่นนะครับแพ็คไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม8ใบนะลูกค้าทางสุโขทัย นะครับ ใจรักมากนะครับผม บอกน้ำเพลินใบละ400นะครับค่าส่งใบละ400นะครับผม ใบละ400แต่ว่ากับประมาณผมว่าตกใบละ500นะครับค่าส่งนี่เดี๋ยวถ้าเขียนนะครับผมแพ็คเรียบร้อยนะครับนี่ ส่งจริงนะผมบอกเลย8ใบ นะครับ8ใบสุดยอดมากนะครับผมบอกเลยลูกค้า แล้วก็มีอีกนะครับ BV 4ใบนะครับมี4ใบเข้ามานะครับ BV 4ใบนะครับเป็นหูอันนี้เป็นหูจับเหล็กนะครับผม สภาพบ่ต่างกันนะครับผมสภาพ 90% นะผมบอกเลย สภาพ 90% เลยนะครับผมบ่ต่างกันเลยนะครับผม BV นะครับ BV สภาพอ่ะไม้อัดเกรด A ตาภูเขานะครับเกรด A เลยนะครับผม นะตาภูเขาเกรด A เลยนะครับผมบอกเลย นะครับมี4ใบเข้ามาอีกกรอบหนึ่งนะครับ4ใบนะครับผมนี่ไม้ด้านหลังนะครับ โอ้สภาพสวยครับผมบอกเลย บ่มีหูห้อยน็อตย่ำดูนะครับผมบอก นี่คือกัน นี่คือกันครับ นี่คือกันนะครับผม นี่คือกันนะครับบ่มีห้อยน็อตย่ำดูนะครับผมบอกมีแต่เป็นหูสีนะครับเนี่ย แค่นี้นะครับธรรมดาที่เป็นโอ้ทันใส่มากคักนะครับผมบอกเปิดฝาดูกะ หูน็อตต้องได้เปลี่ยนนะครับแต่ว่านี่กะ เห็นสภาพกันจะๆนะครับผมบอกเลยอ่ะบีบีตัวนี้ก็ตั้งไว้ ราคา ผมขอราคาอยู่1,950เลยนะครับตัวนี้ผมขอราคานี้เลยนะครับผม นะครับผมบอกเพราะว่าเป็นหูจับเหล็ก2อันนะครับผมเอาตรงๆนะครับนี่คือด้านในนะครับ นี่คือด้านในนะครับสวยคือกันนะครับผมบอกเลย นี่คือด้านในนะครับเป็นฝาหลังเนาะครับอันนี้เป็นฝาหลัง ตัวล่าสุดมันเป็นฝาบนนะครับแต่ว่าขนาดทอกันนะครับ80 80 80 80 56นะครับผมทอกันขนาดทอกันนะครับผม อันนี้ด้านในทั้ง4ใบนะครับ เห็นบ่ครับนี่ด้านในสี่ใบเลยครับสวยนะผมบอกอีกใบหนึ่ง ใบหนึ่งผมพาไปเบิ่ง ใบหนึ่งพาไปเบิ่งนะครับเนี่ย สวยครับส่วนมากก็สวยๆนะแปะตาภูเขานะครับผมบอกเลย อันนี้ก็ขอขายราคา1,950เลยนะครับผมบอกตรงๆเลยครับ มันเป็นหูจับเหล็กเนาะ นะครับถ้าเอาเบิร์ดกะลดให้กันได้กะอยู่ประมาณลดให้กันกะใบละ50 บาท4ใบกะ200นะพ่อได้ค่าน้ำมันนะครับผมบอกเลย นะครับผม นี่นะครับประมาณนี้ สวยนะครับหูจับเหล็กทั้งสองเลยนะครับผมบอก บางตู้บ่ได้ใส่งานนะครับนี่คือจังตู้นี่ตู้มือหนึ่ง บ่ได้ใส่งานเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยมีอยู่4ใบนะครับ4ใบ 4ใบนะครับ สนใจจังได เดี๋ยวสินค้า เดี๋ยวสีไลสดมือใดผมสิแจ้งทางไลน์เนาะผมสิโพสต์ไว้ทางไลน์เลยดีกว่านะครับสินค้า สิแจ้งทางไลน์ พวกตู้นะครับก็ยังเนี่ย สนใจก็ add ไลน์ผมมาได้นะครับที่เบอร์ 092-137-4484 นะครับเบอร์ไลน์ผม add มาได้นะครับ add มาแล้วก็ทักผมมานะครับสนใจอยากเบิ่งหยัง นะครับ ประมาณนี้อ่ะผมให้เบิ่งนะครับพรุ่งนี้เบิ่งตามคลิปเลยครับ ตามรูปตามคลิปนะครับมู่นี่ นะครับผมบ่ค่อยได้ถ่ายเก็บไว้นะ ส่วนมากมัน บ่ค่อยได้ถ่ายเก็บไว้นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งตู้ด้านหลังนะครับ เบิ่งตู้ด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับ อ่ะอันนี้ก็แพ็คส่งลูกค้านะครับพร้อมส่งนะครับแพ็คส่งแล้วนะครับเสียงกลาง อ่ะตู้ด้านหลังนะครับก็ยังอยู่เนาะราคาก็ยังอยู่คือเก่านะครับราคา ยังอยู่คือเก่าเนาะครับเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงอ่ะ เทอร์โบกะยังอยู่คือเก่านะครับเทอร์โบ กะมือหนึ่งขายเป็นมือสองนะครับเทอร์โบ 4,500นะครับ ผมขายไปละ2,300เนาะเอาขอเป็นคูนะครับคูละ4,500นะครับผมบอกเลย นี่ครับเทอร์โบนะครับเทอร์โบมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งขายมือสองผมให้เบิ่งนะครับ ยังอยู่เนาะ เทอร์โบนะมือหนึ่งนะครับผม เอาถ้าไปปุ๊บใส่ตะดอกนะครับผมสายมีครบเบิด อ่ะนะครับบีพันก็ยังอยู่นะครับบีพันคู่นี้2,200นะครับ บีพันนี่2,200นะครับคู่นี้ผมบอกไปแล้วนะครับคู่ละ2,800นะครับ2,800นะครับผมเนี่ย บีพันของไพศาลนะครับผม พวกแล็กพวกสายก็ยังอยู่เดี๋ยวผมไล่สดมือเลย กะเดี๋ยวผมส่งสิกนะครับไล่สดมือเลยเดี๋ยวโพสทางไล่ให้เบิ้งนะครับผมกับประมาณนี้นะครับผม โต๊ะก็ยังอยู่นะครับก็จังกิ้งกังเขามาหาผมได้นะครับสินค้าหลายๆอย่างก็ยังอยู่ผมถ่ายสินค้าเขามาอีกนะครับเดี๋ยวจังสีไล่สดนะครับผมพวกแล็กพวกยัง กับประมาณนี้อันนี้ก็พร้อมส่งนะครับถ่ายส่ง แล้วสินค้าพวกสายพวกยังแล้วสีแยกนะครับดอก12 นิ้ว ดอก12 นิ้วK22 นะครับของค่านี้นะครับยังอยู่คือกันนะครับผมประมาณนี้คลิปนี้เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเบนซ์ซาวและจอเลยน้ำนะครับผมในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนล่ำ ลายพิมพ์พิเศษสำหรับพี่แว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ